ค่ะเห็นรูปภาพละครรักท่วมทุ่งแบบนี้ ก็เช่นเคยละค่ะ เราจะพาทุกคนมาอัปเดตผลเรตติ้งละครรักท่วมทุ่ง อี พี สิบ เป็นละครก่อนข่าว หรือละครเย็นของทางช่องสาม ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา วันนี้เจอกันกับการรายงานผลเรตติ้งละครของรักท่วมทุ่ง อี พี สิบ ที่ออกอากาศไปเมื่อเย็นวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ และล่าสุดวันนี้ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจหลักต้นสังกัดมาอัปเดตผลเรตติ้ง โดยการลงรูปภาพเรตติ้งละครและข้อความบนรูปภาพว่า โชคดีที่หยิบยาผิด และเรตติ้งกรุงเทพทำได้ ห้าจุดสี่ห้า เรตติ้งต่างจังหวัด สี่จุดสามเจ็ด เรตติ้งทั่วประเทศ สามจุดเก้าหก ใช่แล้วเราวัดผลเรตติ้งทั่วประเทศกันจ้ารักท่วมทุ่ง อี พี สิบ ทำเรตติ้งได้ที่ สามจุดเก้าหก พร้อมลงแคปชั่นว่า จากดราม่ากลายเป็นความฮา เมื่อแม่ผ่องหยิบยาผิด ต่อจากนี้แม่ขอกลับไปโฟกัสที่ครอบครัวจ้า เย็นนี้อย่าลืมตามให้กำลังใจออกัสน้ำฟ้ากันต่อนะคะ รักท่วมทุ่ง อี พี สิบเอ็ด จ้า เราทั้งคู่รักกันแล้ว ได้ลุ้นกันทุกเรื่องราวสนุกทุกตอนห้ามพลาดนะคะ ละครรักท่วมทุ่ง ออกัสน้ำฟ้า